ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกอันน่าตื่นเต้นของ Isuzu Pickup Sport ปี สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่นิยามใหม่ขององค์การผสมผสานสมรรถนะอันแข็งแกร่งเข้ากับดีไซน์สปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำสมัย Isuzu ได้นำมรดกแห่งรถกระบะที่สั่งสมมายาวนานหลายทศวรรษ มารังสรรค์เอกลักษณ์ใหม่ที่โดดเด่นให้กับรุ่นสปอร์ตสร้างสรรค์รถกระบะที่ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งพอสำหรับการใช้งานทั่วไป แต่ยังมีสไตล์และปราดเปรียวพอสำหรับการใช้งานจริงอีกด้วย Pickup Sport ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นวิวัฒนาการที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถที่ปรารถนาทั้งพละกำลังและบุคลิกเฉพาะตัว ดีไซน์ภายนอกของ Isuzu Pickup Sport ปี สองพันยี่สิบหก ดึงดูดความสนใจได้ทันทีด้วยรูปลักษณ์ที่บึกบึนและการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบสปอร์ตพร้อมตาข่ายรังผึ้ง ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและแถบไฟดีไซน์ใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์พาดผ่านด้านหน้าเพื่อรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัย เส้นสายของตัวถังคมชัดและโดดเด่นยิ่งขึ้น ขณะที่ซุ้มล้อที่บานออกและความสูงต่ำลง ช่วยให้รูปลักษณ์ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยมีให้เลือกทั้งขนาด สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้วเสริมความโดดเด่นด้วยสมรรถนะที่เน้นความสปอร์ต ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายใหม่สีควันบุหรี่ และกันชนสีเดียวกับตัวรถเสริมความงามทันสมัยพร้อมตราสัญลักษณ์ สปอร์ต ที่ดูเฉียบคมโดดเด่นกว่ารุ่นอื่นๆ ใต้ฝากระโปรง Isuzu Pickup Sport ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมการอัปเกรดสมรรถนะอย่างเหนือชั้น มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดอีกหนึ่งรุ่น คือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันอย่างน่าประทับใจ ระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อการควบคุมที่สปอร์ตยิ่งขึ้น ให้การควบคุมการเข้าโค้งที่เฉียบคมยิ่งขึ้น และลดการโคลงของตัวถังสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ทั้งบนถนนและออฟโรดปิกอัพสปอร์ตมาพร้อมโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกปรับได้ตามสภาพพื้นผิวที่แตกต่างกัน มั่นใจได้ในการขับขี่และการตอบสนองที่รวดเร็วในทุกเส้นทาง ภายใน Isuzu Pickup Sport ปี สองพันยี่สิบหก มอบประสบการณ์ระดับพรีเมียมที่เหนือระดับกว่าที่คุณคาดหวังจากรถกระบะอเนกประสงค์ ห้องโดยสารผสานสุนทรียศาสตร์แบบสปอร์ตเข้ากับความสะดวกสบายและการใช้งานจริง แผงหน้าปัดทันสมัยและเรียบง่าย พร้อมระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่แสดงข้อมูลสมรรถนะแบบเรียลไทม์ พร้อมไฟส่องสว่างรอบคันที่ช่วยเสริมบรรยากาศหรูหราขณะขับขี่ยามค่ำคืน เบาะนั่งมีให้เลือกหลากหลายแบบ ได้แก่เบาะนั่งสปอร์ตหุ้มหนังเดินด้ายสีแดงและตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราพวงมาลัยแบบฐานแบนหุ้มหนังแบบเจาะรู เน้นย้ำบุคลิกสปอร์ต ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Isuzu Pickup Sport ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นด้วยชุดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงล่าสุดของ Isuzu ซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดช่วยให้การขับในที่แคบเป็นเรื่องง่าย ระบบอินโฟเทนเมนต์ทำงานรวดเร็วและใช้งานง่ายยกว่าที่เคย พร้อมการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบไร้สาย ช่วยให้รถกระบะของคุณได้รับการอัปเดตฟีเจอร์และประสิทธิภาพล่าสุดอยู่เสมอ รถกระบะสปอร์ตใหม่ไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์และสมรรถนะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงดีไซน์อันชาญฉลาดและความทนทานอีกด้วย Isuzu ได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวถังด้วยเหล็กกล้าแรงดึงสูงน้ำหนักเบา ช่วยเสริมความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพ พื้นที่กระบะบรรทุกมีจุดยึดหอลายจุด ช่องจ่ายไฟ สิบ